โอเคคุณผู้ชมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Blox Fruits นะคุณผู้ชม ตอนนี้นะครับผม Blox Fruits ก็มีอีเวนต์ให้ทุกคนมาเล่นนะครับผม เนื่องจากว่าเป็นกิจกรรมที่มีผู้เล่นทั้งหมด 10,000 ล้านคนนะผมสำหรับในเกม Blox Fruits นะ Blox Fruits ก็เลยจัดอีเวนต์นี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่า โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่เกาะกลางนั่นเองนะผม ก็อัปเดตมานิดหน่อยนะผมตกแต่ง map นิดนึงนะครับ ก็เป็นแบบว่าเฉลิมฉลองอะไรนิดหน่อยนะครับ ส่วนที่น่าสนใจก็คือมันอัปเดตกิจกรรมตัวนี้ขึ้นมานะผมเพื่อให้ทุกคนได้เล่นกิจกรรมนั่นเองนะ กิจกรรมก็มีอยู่ว่าก็คือมันจะให้เราหา confetti นะครับไอเทมชิ้นนี้ก็หาง่ายๆนะคุณผู้ชมก็คือเก็บตามกล่องนะผมหนึ่งก็คือเก็บตามกล่องก็จะได้เหมือนกันนะนี่ครับ เก็บ1กล่องก็มีโอกาสลุ้นผมไม่รู้ว่าได้มากสุดกี่อันนะ แต่ว่าน่าจะเฉลี่ย 1-5 อันหรือเปล่า หรืออีกวิธีหนึ่งนะผมง่ายๆนะผมก็คือไปหา NPC ที่ใส่หมวกสีแดงนะผมก็คือใส่หมวก 10B เนี่ยครับนี่นะ ถ้าเรากดปุ๊บนี่ครับได้มาแล้วครับ แล้วเราก็ไปดูที่ร้านค้านะคุณผู้ชมนี่ครับ ร้านค้าก็จะมีบอกว่าตอนนี้มีอะไรขายนะผม ร้านค้าจะรีทุกๆ1ชั่วโมงนะครับผม ถ้าเราเก็บครบ100อันนะผมมันก็จะ reset ให้ใหม่นะ ซึ่งจะอาจจะใช้เวลารีประมาณ1ชั่วโมงหรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลองเก็บให้ครบก่อนนะ คุณผู้ชมตอนนี้ผมก็หามาได้ครบ100แล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันตรงที่ Party Shop นะ นี่ครับ เอ้า มันบอกมี95นี่100เฮลโหล อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเข้าใหม่ดิ เอ้า โอเค คุณผู้ชมเดี๋ยวผมลองเก็บให้ครบอีก5อันนะ เมื่อกี้มันบอก100แต่เมื่อกี้ผมมี100แล้วนะ มันบอกขาดอีก5อัน อ่ะ ขาดอีกอันนึง เดี๋ยวลองดูนะ นี่นะครับ105อันละเด้อ เดี๋ยวลองดูกันครับ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เราก็เก็บครบแล้วนะ เป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ตามที่มันบอกก็คือได้105อัน คือหลอดมันเต็มแล้ว เราจะไปเก็บกล่องเพิ่มก็คือไม่ได้นะ ก็คือตามข้อความมันบอกเลยนะ ก็คือมันบอกว่าจะเก็บใหม่ได้ก็ต่อเมื่อร้านค้า reset นะผมก็คือต้องรออีก44นาทีนั่นเองนะ คือถ้าเกิดครบ44นาทีนะผมร้านค้ามันก็จะ reset ของใหม่ใช่ปะเราก็ถึงจะไปเก็บใหม่ได้อีก100อันนั่นเองนะผมก็คือเอาง่ายๆจะ reset ทุก1ชั่วโมงนะผมก็คือรีพร้อมกับร้านค้านะ แต่ว่าสมมุติว่าเราเก็บไม่ทันใน สมมุติว่ามันเหลือ1นาทีแล้วเราเก็บไม่ทันมันก็จะนับรอบใหม่เลยนะครับคุณผู้ชมโอเคครับผมสำหรับกิจกรรมก็มีประมาณเท่านี้นะ ถ้าใครอยากได้ผลแบบตึงๆนะแต่อันนี้ไม่น่าจะเป็นผลถาวรนะผมก็น่าจะเป็นผลในร้านค้าสำหรับคนที่ไม่มีเบลีนะเห็นบอกว่าน่าจะมีผลเสือด้วยนะครับผมแต่ไม่น่าจะใช่ผลถาวรนะคุณผู้ชมไหนๆก็ไหนๆนะผมเดี๋ยวผมจะทำการขอลองใช้ไอ้เจ้า confetti นะ ลองซื้อเป็นเงินแล้วกันนะผม20 confetti นะ กดซื้อเลยนะครับผม 1 2 3ปั๊บนี่นะครับเฮ้ย พอกดซื้อของมันก็จะหายไปคุณผู้ชมนี่นะครับผมก็คือสำเร็จแล้วได้มา 20,000 เบลีนั่นเองนะรู้สึกว่ากิจกรรมนี้จะมีประมาณ 1 อาทิตย์นะคุณผู้ชมก็สำหรับกิจกรรมนี้ถ้าใครอยากร่วมเล่นนะผมก็เข้ามาง่ายๆครับผมที่ผมบอกนะก็คือไปเก็บกล่องแล้วก็คุยกับ NPC ที่มีหมวกสีแดงนั่นเองนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับคุณผู้ชมบ๊ายบาย